สวัสดีค่ะ SKM เกษตรแฟมิลี่พี่น้อง วันนี้ได้กล่องพัสดุพี่น้อง ได้กล่องพัสดุ เปิดเบิ่งเลยพี่น้องว่า จะเป็นอะไรข้างใน โอ้โห แพ็ค แพ็คแบบง่ายๆพี่น้อง เอาลวด ล็อก นี่ เออ แบบนี้ก็ง่ายดี นี่ไง สตอเบอรี่สตาร์ นี่ ลองด้วยกระดาษทิชชู่ ก้นกระถางลองกระดาษทิชชู่ ต้นนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ อยากได้พี่น้อง ปลูกไว้สวยงาม ยังไม่มี ก็เลยอยากได้นะพี่น้อง เห็นในรูปผัดสีชมพู พอสั่งมาเป็นสีขาว เออ แปลกดี แพ็คแบบนี้ก็ง่ายดีคือกันนะพี่น้อง แค่เอากระดาษกอกอกระดาษแล้วก็กระดาษทิชชู่รองก้นกระถาง แค่ใส่ลังกระดาษ นอนลงโอ้ยง่ายมาก ล็อกเข้าไปนี่นะพี่น้องโอ้ยง่าย นี่ไง ลวดหรือแล้วเข้าเสียฟางก็ได้อันนี้ เรียบร้อย อันนี้มาเปิดกล่องอยู่นาพี่น้อง เพราะว่าเกี่ยวข้าวเจ้านะคะวันนี้นี่ไง เพิ่งเอามาอุ้มนึงแล้ว อุ้มน้อยยังบ่เต็มครับ ข้าวเจ้าสิบห้า ข้าวเจ้าหนึ่งศูนย์ห้า ได้กล่องบอนไปรษณีย์เพิ่งเอามาส่ง สรุปแล้วก็คือสตอเบอรี่สตาร์และสีขาวชมพู อยู่รูปปกตอนสั่งซื้อก็คือ สีชมพู และก็สีขาว สวย แต่ช่างอันนี้ก็สวยอยู่พี่น้อง ขาวชมพู น่าจะเป็นเชื้อราแล้วนะคะเนี่ย เห็นไหม ปลายใบสีน้ำตาล แนวเนี้ย โดนตัดมานี่สงสัยเป็นเชื้อราเหมือนกันนี่ ปลายใบเห็นไหม